สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อธีระ วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปีสองห้าสองหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น สิงงาแกะหลวงพ่อกวย เลี่ยมกระเช้าเงินเก่าวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพใช้มาบ้างนะคะ พี่งาฉ่ำๆเลยนะคะ ดูง่ายนะคะพี่ อันนี้ขอที่พันสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อผงเคลือบชะแลกเก่าไม่ทราบที่ สภาพดีนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสม หลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพดีนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มบรรจุกิ่ง หลวงพ่อสมาน วัดโคกจันทร์ จังหวัดชัยนาท สภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระงบน้ำอ้อยเนื้อดิน กู่วัดบรมธาตุ จังหวัดกำแพงเพชรสภาพสวย องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จกวางเหลียวหลังเนื้อดิน หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรูปเหมือน พิมพ์ใบโพ หลวงพ่อลีวัดอโศการามเป็นเนื้อดินเลี่ยมพลาสติกเก่า สภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น แหนบเนื้อปากก้าลงยาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ พันสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรอดเนื้อชินตะกั่ว วัดโคนอนปีสองห้าหนึ่งสี่กรุงเทพ ตอกโค้ดด้านหลัง ปลุกเสกพิธีใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีร่วมเสกนะคะสภาพสวยนะคะพี่สององค์ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อพระพุทธ หลวงพ่อทัด วัดคฤหัสบดี เป็นเนื้อทองผสมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหน้านีนเป็นหน้าปากกาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาสภาพใช้ องค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือน หลังยัน หลวงพ่อตีคงทอง วัดสามงามจังหวัดนครปฐมปีสองห้าศูนย์เจ็ดสภาพสวย องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงห้าเหลี่ยม หลวงพ่อเคน วัดเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี หลังยัน สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น พญาครุฑ หลวงพ่อเส่ง วัดบางนา ปีสองห้าสองสอง เป็นเนื้อตะกั่วลมดำ สภาพดีนะคะ อันนี้ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาข้างเม็ดเนื้อผง หลังจานยัน ไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา หลังยันหลวงพ่อเจ๊ก วัดเขาแดง ตะวันตก เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งรุ่นสอง หลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทร์กรุงเทพปีสองห้าสามศูนย์เป็นเนื้อโลหะลมดำ สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระศิวลีกะไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปีสองห้าหนึ่งสาม เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อลิง เนื้อทองผสมเก่า สภาพสวยไม่ทราบที่ อันนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา มีลาภเนื้อผง ผสมหินเปียก ยุค ยุคต้นนะคะพี่ หลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมปีสองห้าหนึ่งสี่สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต บรรจุกิ่ง เป็นเนื้อทองเหลือง สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นแหวนหล่อ เนื้อทองผสม หลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสวย แหวนวงนี้นะคะพี่ขอที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อผงพิมพ์ปกโพ หลังรูปถ่าย หลวงพ่อสวัสดิ์ วัดสามประชุม จังหวัดอ่างทอง เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ